2 คืน 1 ล้านบาท คอนเซ็ปต์ที่นี่เขาบอกว่า no news no shoe ตามสายฟ้าตามพายุมา มีเจ้าของห้องตัวจริงมาต้อนรับเรา สวัสดีครับไอซ์พาดูนะครับ EP นี้ต้องบอกว่าสุดปัง ปังปุริเย่ปังสุดๆนะครับ คือที่นี่คือรีสอร์ทอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ในปี 2019 2020 2021 นี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่อยากมาที่นี่ ไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่โซเนวาคีรี เกาะกูด จังหวัดตราด อลังการแค่ไหน อลังการชนิดที่ว่าห้องพักที่เนี่ยอย่างที่หลายคนรู้นะ ซึ่งเป็นความจริงนะ ก็คืออยู่ที่ 2 คืน 1 ล้านบาท 1 ล้านบาท ห้องมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน บริเวณภายในรีสอร์ทมันจะเป็นยังไง วันนี้ไอซ์พาดู ก่อนจะเดินไปทานข้าวเช้านะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าโซเนวาคีรีเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่มากนะ ประมาณ 500 ไร่ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวสูงมาก เพราะว่าเขาจะเว้นระยะห่าง เว้น space ให้กับแขกผู้เข้าพักทุกคนเรียกได้ว่าเข้าพักหนึ่งครั้งเนี่ยแทบจะไม่เจอใครเลย แล้วก็การเดินทางมาที่นี่เนี่ยก็เป็น private มาก ๆ เพราะว่าจะเป็น private flight นะครับจากกรุงเทพมาที่เกาะกูดเลยนะครับ การเดินทางไปยังไงไปดูกัน วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ หรือเรียกไม่ได้นอนดีกว่านะครับ เช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้เป็น private flight นะครับ เครื่องจะออกตอน 6 โมงเช้าคือจริงๆเขามีให้เลือก 2 flight คือ 6 โมงกับ 10 โมง สมาชิกบอกว่าอยากไปแต่เช้า อยากไปถ่ายรูปนะครับ ไม่ปรึกษากันก่อนเลย flight จะออกจากสุวรรณภูมิไปที่โซนีวาเกาะกรูดตราดใช้เวลา 1 ชั่วโมง 10 นาที ก่อนที่เราจะบินได้เนี่ย เราจะต้องทำการตรวจโควิดแบบ swab test ก่อนนะครับ ผลเนี่ยจะต้องไม่เกิน 72 ชั่วโมง ถึงจะสามารถบินแล้วก็เข้าพักที่โซนิวาได้นะครับ ปลอดภัยมาก
กรุณารัดเข็มขัดที่นั่งในระหว่างเครื่องบินขึ้นและลง
เพราะว่าเป็น private flight แล้วก็เครื่องลำเล็ก 8 ที่นั่งนะครับเขาก็เลยเปิดวิดีโอเกมอนให้ตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยนั่งรถตู้ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่อง
เพื่อความปลอดภัย ขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดไว้ตลอดเวลา ในกรณีที่อาจบินผ่านบริเวณสภาพอากาศแปรปรวน
ขึ้นเครื่องครับ ไป เดินเข้ามาถึงปุ๊บฝั่งขวามือไอซ์ซ้ายมือทุกคนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำสำหรับใครที่ไปทำกิจกรรมทางน้ำส่วนฝั่งซ้ายมือของไอซ์ขวามือของทุกคนนะครับ เป็นห้องสมุดนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ที่นี่เขาบอกว่า no news no shoe ก็คือไม่ต้องเอางานไม่ต้องเอาข่าวสารไม่ต้องอะไรเข้ามาก็ no shoes นี่ ไม่ใส่รองเท้าด้วย แล้วก็สามารถเดินไปไหนไปไหนได้อย่างสบายใจ เพราะว่าทุกคนก่อนที่จะขึ้นเกาะเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าต้องทำโควิด test เป็น swab test ก่อนนะครับว่าไม่มีโควิดใน 72 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสบายใจ เดี๋ยวไอซ์พาดูความปังของอาหารเช้าของโซเนวานะครับ สุดยอดมากบอกเลย ตอนนี้นะครับฝนลงเม็ดปล่อยๆต้อนรับไอซ์เลย เขาบอกว่าปกติจะตกแค่ตอนกลางคืน แต่ว่านี่ใคร <laughs> นี่ไอซ์เอง ไปไหนก็คือฝนตก จะพาไปดูอีกหนึ่งห้องนะครับ โครูมครับ ไปดูกัน เริ่มต้นมื้อแรกเป็นบะหมี่หยกแห้ง Spanish Omelette ตอนนี้นะครับไอซ์อยู่ในห้องที่ไอซ์จะมาประจำการอยู่ที่นี่เลยนะครับ เปิดตั้งแต่ 11 โมง แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยประมาณ 9 โมงกว่าๆ ให้ดูว่าห้องนี้มีอะไร ช็อกโกแลต มะกะลอง ของหวาน เดี๋ยวก่อนจะเข้าห้องพักเรานะครับ เราจะไปทำการรีสอร์ททัวร์กันนะครับ ห้อง The Den นะครับสำหรับเด็กอายุเกิน 4 ขวบขึ้นไป แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย น้ำหนักเยอะลงเร็วอ่ะ อันที่เห็นที่เป็นปลากระเบนอันนั้นสำหรับเด็กโตนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีสำหรับเด็กเล็กด้วยชื่อว่า Eco Den ใครมีลูกหลาน 1-4 ขวบก็จะมีพี่ๆ staff คอยดูแลเด็กๆด้วยตลอดเลย เรามา South Beach ก่อนนะครับฝั่งตรงข้ามเราชื่อเกาะแรด
ว่าเรา
ไม่ชื่อเกาะ <laughs> ถึงแล้วนะครับ วิลล่าหมายเลข 18 ที่เราจะพักวันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ buggy ไว้ให้เราเนี่ยขับเองเลยรอบรีสอร์ทนะครับไปดูวิลล่าหมายเลข 18 เป็น beachfront villa ตามสายฟ้าตามพายุมา จ้าเอ๋ Welcome to Ice Village ครับ มีทั้งหมด 5 ห้องนอนนะครับ อย่างที่ไอซ์บอกไปว่าไอซ์ตามรอยสายฟ้าพายุ นี่คือห้องเดียวกันกับน้องสายฟ้าน้องพายุ แม่ชมพ่อน็อตนะครับ พอเดินเข้ามาในตัวบ้านขวามือของไอซ์เนี่ยก็จะเป็นโซนนั่งทานข้าว ครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่ามี 5 ห้องนอนก็พักได้เต็มที่ 10 คนเลยนะครับ เสริมเตียงได้อีกนิดหน่อย เดินลงมานะครับ ก็จะเจอโถงกว้างแบบนี้เป็นโซนส่วนกลางที่เป็นสระว่ายน้ำถ้าทุกคนจำภาพได้ก็คือสายฟ้าพายุอยู่ตรงนี้ <laughs> FC พันธุ์แท้มาก นี่เป็นห้องนอนแรกที่ไอซ์จะพาดูเป็น Master Bedroom นะครับ ใหญ่โตมากนะครับ มองไปด้านบนเพดานสูงมาก มาดูห้องน้ำของ Master Bedroom ใหญ่มากกว้างมากนะครับ เข้ามาด้านในจะเป็นโซนของห้องน้ำเลย ธรรมชาติมาก โซนของ bathtub อยู่กลางธรรมชาติเลยเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ จากห้องนอนที่ 1 ออกมาก็จะเจอสระว่ายน้ำแบบนี้ แล้วก็วิว beachfront มองไปด้านขวามือก็จะเป็นโถงกลาง เราจะไปดูห้องนอนที่ 2 กันนะครับ ห้องนี้นะครับ นี่เราก็จะผ่านสไลเดอร์ที่น้องสายฟ้าน้องพายุเล่น <laughs> พูดถึงสายฟ้าพายุประมาณ 250 รอบวันนี้นะครับ หน้าระเบียงของห้องนอนที่ 2 ก็จะสามารถเล่นสไลเดอร์ลงไปแบบนี้ได้เลย นี่นะครับในห้องนี้นะก็จะมีเตียง 2 ชั้น ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยห้องน้ำที่นี่ใหญ่ทุกห้อง ทุกห้องเขาก็จะเน้นติดธรรมชาติ มาต่อที่ห้องนอนที่ 3 มีเจ้าของห้องอยู่นะ เอฟทำไมถึงเลือกห้องนี้
วิวสวย
วิวสวยอ่ะเดี๋ยวดูวิว ห้องน้ำห้องนี้ก็ปังไม่แพ้กันครับ เหมือนว่าเข้ามาแล้วจะมีแค่นี้ใช่ไหมนี่มีโซนอาบน้ำ outdoor เห็นไหม มาดูห้องนอนที่ 4 ครับ ทุกห้องเนี่ยให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย เพดานสูงหมดเลยทุกห้องแล้วก็ห้องน้ำปังทุกห้อง ห้องน้ำนี้ก็จะคล้ายๆห้องนอนที่ 3 เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเปิดไปข้างนอกก็จะเป็นโซนอาบน้ำ outdoor ที่ใหญ่มาก คือหลายคนจะเข้าใจว่าห้องนอนที่ 1 จะต้องใหญ่สุด 2 รองลงมา 3 รองลงมา 4 รองลงมา 5 รองลงมา แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยโซนิวาคีรีทุกห้องใกล้เคียงกันหมดเลยขนาด ก่อนจะไปห้องนอนที่ 5 นะครับ เรามาเจอกับนี่เลย คือไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับ ในโรงแรมมีห้องฟิตเนสเป็นของตัวเองเลยนะครับ ห้องนอนที่ 5 นะครับ เราจะต้องเดินขึ้นบันไดวนไปสู่ห้องนอนที่ 5 ไปตามกัน ห้องนอนที่ 5 ครับ ห้องนี้เลย ห้องนี้ก็กว้างมาก แล้วก็ห้องน้ำก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติครบทั้ง 5 ห้องนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ มันใหญ่มากจริงๆนะที่เนี่ย นี่กว้างๆเลย คือด้วยความที่ที่นี่เนี่ยเขาเน้นเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคำที่เขาใช้ว่า no news no shoes นะครับอย่างโทรทัศน์ที่เราเห็นเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาณทีวีแบบดูทีวีได้นะ เขาให้ไปเบิกตัว DVD ที่เป็นหนังหรือว่าเป็นสารคดี หรือว่าเป็น documentary ทั้งหลายที่เราอยากดูที่ห้องสมุดนะครับ แล้วก็เอามาเปิดดูกันตรงนี้ได้ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับ เขามีตู้เย็นขนาดใหญ่ที่เท่าห้องห้องหนึ่งนะฮะ ห้องนี้ ห้องนี้นะครับ โอ้โห เข้ามาปุ๊บ เย็นวาบมาก เพราะฉะนั้นสามารถเอาของที่อยากจะแช่มาแช่ในห้องนี้เลย ตู้เย็นขนาดเท่าห้องนอน เรามาทานมื้อกลางวันกันที่ริมทะเลนะครับ ไก่ย่างแล้วก็ส้มตำครับ กลับมาที่ห้องนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ต้องสังเกตคือไม้ทุกชิ้นเขาไม่ทาแลกเกอร์เลย เพื่อให้ อยู่ชิดกับธรรมชาติแล้วก็ไม่เป็นพิษภัยต่อธรรมชาติมากที่สุด ความใส่ใจของโซเนวาเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นตั้งแต่เรากดจองเลยอ่ะก็คือพอเราจองเสร็จปุ๊บเขาจะมีอีเมลมาให้เราฉบับหนึ่งว่าสิ่งที่เราชอบคืออะไรกลิ่นที่เราชอบคืออะไรอาหารที่เราทานคืออะไรไม่ทานคืออะไร ความสนใจพิเศษของเราคืออะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเย็นนี้จะมีอาหารพิเศษด้วยที่เขาจะเหมือนแบบทำให้เราจากวัตถุดิบที่เราชื่นชอบจากการสำรวจของเราไปแล้ว เขาบอกว่าอยากจะให้อารมณ์เหมือนกับคุณแม่ หรือว่าที่บ้านทำอาหารให้เราทานเหมือนแบบ back to แบบ home kitchen อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นอะไร เดี๋ยวไอซ์จะพาไปดูหนึ่งในไฮไลท์ของการมาโซเนวานะครับ นั่นก็คือการทานอาหารที่พอตทีพอตทีห้อยอยู่กลางต้นไม้มาครั้งนี้เนี่ยเขาปิดให้บริการ เพราะว่าเขากำลังปิดซ่อมแซมเราก็ขอร้องว่าเราอยากเห็นของจริงจังเลย โอเค แต่เราจะไม่ได้นั่งทานอาหารที่นั่นจริงๆ แต่ว่าเราจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไง ปล่อยไก่ตัวใหญ่มาก คือเขาเรียก tree pot นะครับ tree ต้นไม้อะไม่ใช่ pot tea ตัว tree pot นะครับ กระเช้าก็จะค่อยๆ เลื่อนขึ้นจากสลิงแบบนี้ มองเห็นวิวด้านหลัง เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมาทานเซตบาร์บีคิวหรือว่าเป็นบุฟเฟ่เซตตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็เลือกได้อีกหนึ่งห้องอาหารด้วยนะ มันจะมีอีกห้องอาหารหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง เดี๋ยวไอ้พาไปดูนะครับ จะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับ ก็คือสามารถทานอาหารกลางวันได้ ทานอาหารเย็นได้ แล้วก็มีตัวพูลเป็นแบบสระว่ายน้ำกว้างๆ ที่บอกไปตอนแรกที่มาอาคารที่เราเห็นตอนเช็คอินนะครับ ก็คือห้องสมุด อย่างที่บอกว่า no news no shoes ที่นี่เขาก็เลยให้ DVD ให้หนังสือไว้ยืมอ่านนะครับ คุณไหม เดี๋ยวเรากำลังจะลงไป Sunset Cruise ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าเขานัดเวลาไอไว้กี่โมงนะครับ
6:30 ค่ะ
6:30นะครับ แต่ว่าดูจากเวลาแล้วก็คือของไอซ์อะคือ 5:30
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลาของโซเนวาคือ
6:30
6:30 เร็วกว่า 1 ชั่วโมง เหตุผลนั่นก็คือ
เพื่อให้เราจะได้มีเวลาใน Daytime เพิ่มขึ้นอีก 1 ชั่วโมงค่ะ
ดังนั้นไอซ์ก็ต้องปรับเวลานาฬิกาของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะล่องเรือไปชมพระอาทิตย์ตกโอ้ยแสงพระอาทิตย์ดีมาก สาดมาที่หน้าแบบอุ่นๆ สบายๆ มาก เอ้า มีล่ามภาษามืออยู่ด้านหลังเหรอ นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าที่ที่จะไปยืนได้เนี่ย เหมาะที่จะร้องเพลงเพลงหนึ่งที่เราชอบมาก เดี๋ยวร้องให้ฟัง Every night in my dreams I see you, I feel you. ใช่เลย สวยมากพระอาทิตย์ แสบตาไปหมด <laughs> ไม่ใช่ สวยมาก ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าครับ เราเจอยูทูบเบอร์ที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เฮ้ ที่บ้านเราเป็นแฟนของทุกคนเลย
โอ้ย
พี่ดันนี่คุณมิวกี้นะครับ
ดีใจที่ได้เจอ
ดีใจเจอกันแล้วต้องทำยังไงครับจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาเต้นเต็มที่กว่าเจ้าของเพลงอีกนะครับ เจ้าของเพลงทุกวันนี้เต้นไม่ค่อยได้แก่แล้วขอบคุณครับช่วงเวลาต่อจากนี้จะมาทานดินเนอร์กันนะครับ จริงๆเราไม่ควรจะเปิดแฟลชส่องหน้าตัวเองแบบนี้ใช่ไหมครับ กลายเป็นรายการผีไปเลยกินข้าวกินข้าว มื้อค่ำวันนี้ครับเป็นซีฟู้ดบาร์บีคิวบุฟเฟ่ มีอะไรบ้างมาดูกันปังปังอลังการมาก เสร็จดินเนอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูดาวต่อ คืนนี้นะครับ เป็นโชคดีของศรัณยูอีกแล้ว เพราะว่าคืนนี้นั้น ฟ้าปิด ฟ้าปิด มองไม่เห็นดาว แต่ได้มาดูเครื่องอุปกรณ์ในการดูดาว ก็ยังดี กลับมาห้องละ เตรียมตัวนอน ตอนแรกว่าจะออกกำลังกาย จะว่ายน้ำ อิ่มเกินไปที่จะทำกิจกรรมทุกอย่าง นอนก่อนแล้วกันนะจ๊ะพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ บาย สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวจะไปทานอาหารเช้ากันนะครับ แดดดีมากตอนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรม snorkeling ด้วย หวังว่าแดดจะอยู่อย่างนี้ตลอดไป ไม่ใช่พอจะออกปุ๊บ <laughs> ฟ้าเปลี่ยน โอเค พร้อมออกเดินทางด้วย personal buggy นะครับ รถส่วนตัวของเรา ไป พร้อมนะฮะกับอาหารเช้าสุดปัง ปังจริงที่นี่ เช้านี้เป็นไข่ซีฟู้ดนะ แล้วก็ขนมปังนิดหน่อย ยังไม่จบนะครับ ก็ต้องมีข้าวด้วย แล้วเดี๋ยวต่อด้วยขนมปังเพราะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ มื้อกลางวันและมื้อเย็น มื้อดึกก็สำคัญด้วย ทุกมื้อ เราจะพาทุกคนมาต่อด้วย Eco Tour เราจะพามาดูระบบจัดการของโซเนวา อย่างที่เห็นข้างหลังไอซ์นี้นะครับ เป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย คือน้ำทุกอย่างที่เป็นน้ำเสียที่อยู่ในโซเนวาจะถูกถ่ายมาที่บ่อนี้ แล้วก็มีการบำบัดน้ำเสียโดยการเติมออกซิเจนเข้าไป แล้วก็มีการปลูกพืชบางชนิดที่สามารถซึมซับความเสียของตัวน้ำลงไปด้วยก่อนที่จะปล่อยกลับลงสู่แหล่งธรรมชาติ เยี่ยมไปเลย ส่วนข้างหลังไอที่เห็นนี้นะครับจะเป็นโรงแยกขยะ คือเขาจะมีการแยกขยะทุกชนิดบนเกาะนี้นะครับ วัสดุทุกอย่างจะเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ แล้วก็เข้ากับธรรมชาติอย่างดีที่สุดครับ
เราจะนำเศษอาหารที่เหลือใช้นะคะ จากห้องอาหารที่ทานไม่หมดเอามาทำเป็นไบโอดีเซล
มาถึงวิลล่าที่อยากนำเสนอนะครับ วิลล่า 99 นั่นก็คือ ไข่ที่เราได้ทานกันก็คือไข่ของวิลล่า 99 แอบแทรกเรื่อง eco นะครับ ใครอยากออกกำลังกายก็มาตีเทนนิสที่นี่ได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรต่อนะครับคุณไหม
Color of the Garden ค่ะอยู่ทางนี้นะ
โอเค Color of the Garden นะครับ เป็น Eco Garden มีผักเต็มเลยที่เขาใช้ภายในรีสอร์ทนะครับ ได้เวลาทานอาหารกลางวันนะครับ ระหว่างรออาหารกลางวันนะครับ กลับมาที่มุมของเราช็อกโกแลตแล้วก็ของหวาน อาหารกลางวันมาแล้วครับ ได้เวลามัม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  กินจริงจังเลยนะ ไม่ต้อง record แล้ว พอแล้ว เสร็จอาหารกลางวันนะครับ ไหนๆเขาก็มีห้องฟิตเนสให้ในวิลล่าแล้ว ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อย ออกกำลังกายครับ เท่าที่ทำได้ อ่ะ เสร็จแล้ว <laughs> ละเล่น ก่อนจะไป snorkeling นะครับ เราจะต้องเล่นสไลเดอร์แบบน้องพายุก่อนนะครับ ไป ว้ายว้ายคุณตำรวจ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำปอมแปมกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งที่นี่นะเขาก็มีอุปกรณ์ในการว่ายน้ำดำน้ำให้เรายืมด้วยนะครับ หลังจากได้อุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับ เราจะไป snorkeling กันที่เกาะ อะไรอะไรเกาะแรด โอ้ยแค่นี้ยังเที่ยวตัวลำบากเลยคนอ้วนอะลงพร้อมกับอันนี้นะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจว่ายนะครับ ศรัณยูโอเค เย็นนี้นะครับ เราจะพามาทานร้านอาหารชื่อว่าครัวแม่ตุ๊ก แต่จริงๆแล้วก็คือร้านอาหารของโรงแรมนั่นแหละครับ แต่ว่าอยู่ในส่วนของป่าโกงกาง คนที่จะเข้ามาในร้านอาหารนี้ได้เนี่ย ก็จะเป็นแขกของโรงแรมเท่านั้นนะครับ โอ้ย starter ของแม่ตุ๊กเป็นอะไรที่ตกหลุมรักมากเลย ให้ทายทุกคน อะไรครับ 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 เฉลย เมี่ยงคำคนแก่ท่าทางใจดี อาหารเริ่มมาเสิร์ฟนะครับ ความเก๋ของอาหารที่นี่จำได้ไหมที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีมื้อหนึ่งที่แบบทำให้แบบเป็น mom's cook อะฮะเป็นแบบอาหารที่คุณแม่แบบทำให้เราทานเนี่ยเขามาทำเป็นการบ้านแล้วก็ให้คุณแม่ตุ๊กเนี่ยลองคิดเมนูให้เราเพราะฉะนั้นแต่ละโต๊ะที่มาเนี่ยก็จะเมนูไม่เหมือนกัน เด็ดมาก ปลานึ่งจิ้มแจ่วแล้วก็ แกงไก่สมุนไพรต่อด้วยกุ้งซอสมะขามนะ อันนี้สแกลลอปผลไม้รวมสวยมาก ของหวานเป็นบวชเผือก สวัสดีครับคุณแม่ตุ๊ก ขอบคุณมากเลยอาหารอร่อยมากนะคะ ขอนไม้ และครัวแม่ตุ๊กวันนี้มีการแสดงพิเศษจากน้องตุ๊กเหมือนกัน
แต่น้องตุ๊กแก
หลังจากดินเนอร์เสร็จ เราจะพาทุกคนมาดูหนัง ไฟผิดชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เป็นลานดูหนังกลางแจ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีซีทที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าไปเข้าห้องน้ำเราก็จะพลาดฉากเด็ด
ว่า ใช่ค่ะ แต่ที่นี่ไม่เลยค่ะ เพราะว่าห้องน้ำของเรานะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเข้าห้องน้ำไปด้วยดูหนังไปด้วยได้นะคะ
กลับมาจากดูหนังนะครับ เราก็มีเจ้าของห้องตัวจริงมาต้อนรับเรา พิสูจน์ความเป็นธรรมชาติของโซเนวานะครับ ฝั่งซ้ายฮะ และฝั่งขวา วันนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่เราพักอยู่ที่โซเนวานะครับ โอ้ยน่ารักมากจริงๆนะครับ มีจดหมายทั้งจากคุณแม่บ้าน ชื่อคุณเอนะ ที่ดูแลวิลล่า number 18 นี้ แล้วก็จดหมายจาก butler ของเราด้วยคุณไหม ปริ้นรูปมาแปะไว้ให้ด้วยหูเขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลยอะขอบคุณนะคะ สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะไปกินอาหารเช้านะครับ กับวันสุดท้าย ที่โซเนวายังไม่อยากกลับเลยนะครับ ความพิเศษของอาหารเช้านะครับ เขาจะมีอยู่1 station ที่เขาจะเปลี่ยนทุกวัน อย่างวันแรกที่ไอซ์มาถึงเนี่ยจะเป็นขนมเบื้องยวน เมื่อวานเป็นซีฟู้ดไลท์เป็นไข่ซีฟู้ดแล้ววันนี้เป็นชูโรส อร่อยทุกอย่าง ก่อนจะกลับไอซ์พาทุกคนมาที่ South Beach อีกทีหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะมาเล่นกิจกรรมทางน้ำสักนิดนึง ต้องบอกว่า 3 วัน 2 คืนที่โซเนวาเนี่ย ถามว่าพอไหมมันแทบจะไม่พอจริงๆนะ กิจกรรมมันเยอะมาก อาหารการกินก็ดีมาก ที่สำคัญที่สุดสำหรับไอซ์นะครับ Service Mind ที่นี่การบริการของคนที่นี่ดีมาก ไอซ์เคยดูวิดีโอคลิปตัวหนึ่งของเจ้าของโซเนวาผู้ก่อตั้ง คือเขาคิดจากการวางรากฐานให้สิ่งที่เขาก่อสร้างเนี่ยอยู่กับธรรมชาติอย่างดีที่สุดไม่รบกวนธรรมชาติ แล้วก็ยังดูแลคนในท้องถิ่นที่เขาเข้ามาทำโรงแรมด้วย แล้วก็ยังแบ่งปันกลับสู่สังคมในท้องถิ่นด้วยโดยแบ่งรายได้จากการทำโรงแรมมาให้กับพื้นที่ให้คนในท้องถิ่นด้วย แล้วก็ดูแลพนักงานทุกคนอย่างดีมากๆ ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นจริงๆ มันทำให้พนักงานเองเขาก็ทำงานด้วย Service Mind ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ดูแลผู้เข้าพักอย่างดีมากเช่นกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก paddle board นะครับ เย้ เข้าฝั่งเข้าฝั่ง เฮ้ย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 ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ 3 วัน 2 คืนที่โซเนวาคีรีเกาะกูด เฮ้เฮ้เฮ้
จนได้ว่าเธอมาทำให้
จิตใจของฉันเต้นรัว ชาชาดาดาชาชาชาดาดาวู้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เมื่อกี้ก่อนกลับนะมีพี่ๆ staff ที่น่ารักนะครับเขามาส่งเราด้วยคือมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆอยากให้ทุกคนมาสัมผัสแล้วก็โดยเฉพาะ butler ของเรานะครับคุณใหม่ที่ดูแลเราตลอดทั้งทริปเลยประทับใจมากนะครับมีโอกาสอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสแบบนี้แล้วก็ไอซ์ก็จะกลับมาอีกแน่นอนไอซ์พาดู bye bye นะครับวันนี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอซ์ด้วยแล้วก็เจอกันทริปหน้าไอซ์จะพาไปไหนพาไปดูอะไรเจอกันบ๊ายบาย